สวัสดีค่ะขอแนะนำตัวนะคะ พี่ชื่อพี่โจเนาะพี่จะมาสอนเกี่ยวกับเลขลงท้ายด้วย5ยกกำลังสองนะคะ พี่จะบอกก่อนว่าปกติถ้าเกิดเราไม่มีทริคเนาะเราก็จะคูณกัน ไม่ว่าจะกดเครื่องคิดเลขเปิดตารางแม่สุดคูณ ปกติเราคูณเนี่ยเราจะตั้งคูณทีนี้พี่จะพามาดูวิธีลัดที่พี่จะมาสอนเนาะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกค่ะให้น้องๆเติม 25 แบบนี้ นะคะ 25 มาจากอะไร 25 มาจากเลขที่ลงท้ายด้วย5เนี่ยยกกำลังสองนะคะมันก็คือผลลัพธ์ก็คือ 25 นั่นเองนะคะ อันนี้คือที่ไปที่มาของ 25 หลังจากนั้นเนาะให้น้องๆเอาตัว อยู่ข้างหน้าเลข5เนี่ย ดูว่ามันมีเลขอะไรนะคะ ในข้อนี้นะคะนั่นก็คือเลข1เนาะให้น้องเนี่ยเอาเลข1เนี่ยคูณด้วย1บวกกับ1ค่ะ1บวกกับ1เนาะ1เนี่ยคือตัวมันเองนะคะ1สีแดงเนี่ยคือตัวมันเองนะแต่บวก1เนี่ย ให้เพิ่มแบบบังคับเพิ่มนะคะไม่งั้นผลลัพธ์จะไม่ได้แบบนี้เนาะทุกข้อเราต้องบวก1แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าทำยังไงเราถึงจะได้ผลลัพธ์เนาะ1คูณกับ1บวก1ได้เท่าไหร่คะ1บวก1เป็น2นะคะดังนั้น1คูณกับ2ได้ เท่ากับ2นั่นเองนะคะ เนี่ย1คูณ2ได้เท่ากับ2เราก็เลยเอามาเติมตรงนี้นะคะ25เนี่ยให้เติมอัตโนมัติเนาะ แรกๆนะคะก็จะงงๆแต่ว่าถ้าน้องๆทำไปเรื่อยๆน้องๆจะชินแล้วมันก็จะเร็วมากๆนะคะอันดับแรกนะคะเห็นเลขลงท้ายด้วย5นะคะให้เติม25หลังจากนั้นทำยังไงคะ เลขตัวที่อยู่ข้างหน้า5นะคะนั่นก็คือเลข2นะคะให้เอาเลข2เนี่ยนะคะ2คูณกับตัวมันเองบวกด้วย1นะคะตัวมันเองก็คือ2นะคะ บวกด้วย1นะคะ1ตัวนี้บังคับให้เขียนเนาะมาทำต่อนะคะ2คูณกับ2บวก1เป็น3นั่นเองนะคะดังนั้น2คูณ3เท่ากับ6นะคะเราก็ ผลลัพธ์เท่ากันไหมคะ
เติม 6 ลงข้างล่างได้เลยค่ะ
เท่ากันไหม ตัวอย่างที่3พี่จะมาสอนคิดในใจแล้วโอเคไหมพี่อันดับแรกเรามาดูผลลัพธ์ก่อน1 2 2 5นะคะทีนี้เรามาดูวิธีการคิดลัดว่าเราจะได้1 2 2 5หรือเปล่าอันดับแรกนะคะเห็นเลขที่ลงท้ายด้วย5ยกกำลัง2นะคะให้เติม25ลงข้างหลังเลยค่ะเติม25แบบนี้นะคะหลังจากนั้นทำยังไง เอาเลขที่อยู่ข้างหน้า5นะคะนั่นก็คือเลข3นะคะ ไปคูณกับ3บวก1นะคะ3เนี่ยมาคูณกับ4โอเคไหม3คูณ4เป็น12ทุกคนค่ะแค่2บรรทัดจบค่ะ55ยกกำลัง2คือ3025นะคะ3025นะคะเห็นเลขลงท้ายด้วย5ยกกำลัง2นะคะให้น้องๆเติม25ลงท้ายนะคะหลังจากนั้นมาดูเลขตัวข้างหน้ามันนะคะนั่นก็คือเลข5ค่ะเราจะเอา5ไปคูณกับ5บวก1 5บวก1คือ6ค่ะ5คูณ6เป็นเท่าไหร่คะ30ค่ะ2บรรทัดจบค่ะเท่ากันไหมคะดีกว่าเราไปนั่งเสียเวลาตั้งแม่สูตรคูณแบบนี้นะคะไม่เอาค่ะเสียเวลาค่ะเลข2หลักทำได้นะคะเลข3หลักทำได้ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปทดลองพร้อมๆกันเลยเราใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะใช้วิธีเดิมเลยเนาะเห็นเลขลงท้ายด้วย5ยกกำลัง2เนี่ยให้เติมไปเลย25แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้มาดูเลขที่อยู่ข้างหน้ามันนะคะนั่นก็คือเลข13นะคะ13เนี่ยไปคูณกับ13บวก1ค่ะ13บวก1เป็น14ใช่ไหมคะ13คูณกับ14ได้เท่าไหร่คะ182ค่ะ182ค่ะ ตอบค่ะการสอนเลขลงท้ายด้วย5ยกกำลัง2วันนี้เนาะก็ขอให้น้องๆนะคะได้เอาทริคนี้นะคะไปใช้ในห้องสอบหรือว่าใช้ในห้องเรียนนะคะแล้วก็น้องๆจะประหยัดเวลาขึ้นมากๆเลยนะคะน้องๆจะมีเวลาทำข้อสอบที่เยอะขึ้นเอาเวลาไปทำข้ออื่นที่มันยากๆดีกว่าเนาะทริคง่ายๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่มีทริคหลายๆทริคอีกนะคะเดี๋ยวพี่มาสอนเนาะใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์เพจนะคะกดติดตามเพจแล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้พี่ๆที่ทำคลิป ให้ความรู้น้องๆในเพจนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ